สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ คลิปเด็ดโหนกระแส ขอแสดงความเสียใจกลับครอบครัว ตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้งของวงการบันเทิงบ้านเรา หลังมีรายงานว่า ตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง ในวัย 59 ปี ได้เสียชีวิตลงแล้วจากอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ช็อกวงการบันเทิง แห่อาลัย ตั้ว ศรัณยู เสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งตับ ขณะที่ เปิ้ลหัทยา ภรรยา โพสต์เศร้า อยากให้เวลาเดินช้าลง ขอเวลาสักหน่อย ทั้งนี้เมื่อช่วงปลายปี 2562 ที่ผ่านมาทางด้านของ ตั้ว ศรัณยู ได้เกิดล้มในกองถ่ายกระทั่งส่งผลให้กระดูกสันหลังหัก และมีลิ่มเลือดออกมา จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ตั้ว ศรัณยู ล้มกลางกอง กระดูกหลังยุบร้าว เมื่อต้องสูญเสียนักแสดงและผู้จัดละครคนเก่งอย่าง ตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง ที่คนใกล้ชิดยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ขอลงรายละเอียดว่า ตั้ว ศรัณยูเสียชีวิต สำหรับในส่วนของความคืบหน้าข่าวการเสียชีวิต ทางทีมงานจะรายงานให้ทราบต่อไป ทางคลิปเด็ดโหนกระแส ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัววงกระจ่างด้วยนะคะ